สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมารีวิว RISING FREEDOM GUNDAM นะครับนี่ ก็ได้ดู ตอนเอาไปประกอบในไลฟ์สดนะครับ แล้วก็เปิดกล่องตรงนั้นไปแล้วนะครับ ก็รายละเอียดอยากให้ไปดูตรงนั้นแทนแล้วกันนะครับ ก็ที่จะบอกคร่าวๆก็คือตัวนี้เนี่ย มันจะมีคู่มือที่เป็นแบบรูปเล่มแบบนี้นะครับ แล้วก็แผงของตัวหุ่นเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด แผงนะฮะ และงานประกอบไม่มี พี ซี นะฮะ สิบเอ็ด แผงที่กล่าวมาก็คือเป็นแผงใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เหมือนกับตัวของ Immortal ด้วยนะ Immortal ก็ไปดูของ Hobby Bear แล้วกันนะครับ อ่ะ ตัวนี้มาดูที่ตัวของ RISING FREEDOM GUNDAM รายละเอียดนะครับก็ มี part ที่เป็น part ปีกใหม่นะครับ part เรียวกันตัวใหม่นะครับ แล้วก็ตัวปืนนะฮะ แล้วก็ beam saber ที่ยังมีเอกลักษณ์ในการเอามาประกบคู่กัน แล้วก็เอาเป็นดาบคู่ได้นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นในการเป็น Mobile Armor ที่แบบ ใส่มาทำไม แล้วก็อ่ะให้ดู beam saber เนี่ยก็คือจะไม่ติดให้ดูนะ เพราะว่ามันก็พื้นฐานทั่วไป เหมือนกับทุกๆตัวใน ที่เป็นหุ่นยนต์ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไหน ตัวโล่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เล่นไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตัวโล่มันมีความเป็น ประกายมุกหน่อยๆ ไม่ไม่เชิงมุกอะ่ะ มันมันเป็นแบบ ลุงๆเออด้านในอะ่ะ เป็นโล่แสงนะครับ beam shield แต่ไม่ได้ใช้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวก เอ่อมือนะครับ มือเนี่ยที่ติดกับตัวมันจะเป็นมือกำสำหรับถืออาวุธอยู่แล้ว แต่มันจะมีให้มาอีกมือหนึ่งนะครับ ก็คือ มือแบอันนี้นี่ จะเป็นมือแบตัวนี้นะครับ ให้มาอีกหนึ่งข้าง นอกนั้นก็จะเป็น ตัวจอยอีกหนึ่งนะครับ ตัวจอยเนี่ยไว้ติดสำหรับตอน เป็น Mobile Armor นะครับ เป็น Mobile Armor การเป็น Mobile Armor นี่ง่ายมาก แล้วก็ Part Effect นะครับของตัวโล่ เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูแยกอีกทีหนึ่งอ่ะ คร่าวๆในอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนี้ก็ประมาณนี้ราคานะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดร้อย แปดร้อยยี่สิบ แปดร้อยสี่สิบ อะไรก็แล้วแต่ที่ ได้ซื้อหากันไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับ ในแต่ละส่วนนะครับว่า ของตัว RISING FREEDOM GUNDAM เนี่ยเป็นยังไง ไปเลย สำหรับตัวหุ่นพื้นฐานนะครับ โดยรวมนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ มากๆนะครับสำหรับ high grade ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้จะไม่มี พี ซี นะครับ ก็เป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับของทาง Bandai นะครับ รวมถึงตัวแผงด้วยนะ ตัวปีกด้านหลังนะครับ ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ สติกเกอร์เอ่อไม่ได้ให้ดูตอนเมื่อกี้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เห็นสติกเกอร์นะครับ ในคลิปที่ไลฟ์สดก็จะประมาณนี้นี่สติกเกอร์ ถ้าเทียบกับตัวหุ่น <laughs> เอาสติกเกอร์มาเทียบกับตัวหุ่น คือผมบอกเลยว่าแปะเนี่ยผมแปะไม่ได้ครบนะ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะแปะไม่ครบ คือแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วก็สวยแล้วนะฮะ สติกเกอร์ที่จะแปะก็คือในส่วนของดวงตานะครับ แล้วก็ชิ้นของที่เป็นตรงหัวนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ แล้วก็ชิ้นตรงนี้นะครับที่เป็นเหมือน เอ่อ เหมือน เหมือนอะไรดีอะ ตรงเครื่องบินอะตรงส่วนหัวของเครื่องบินที่เป็นเหมือนแบบ น่าจะเป็นช่วงคนขับแหละมั้ง แล้วก็จะมีพับด้านในนะครับ ที่เป็นตัวนี้ ตัวที่เป็นพับขาด้านในเนี่ย จะเป็นชิ้นสีขาวเนี่ย มันจะเป็นพลาสติกแบบพลาสติกแบบห่อก็เอาไว้ติดตรงนั้น โดยรวมนะครับ ก็ประมาณนี้ที่ตัวหุ่นเมื่อประกอบออกมานะครับ เป็นประมาณนี้ เรื่องของจุดขยับเนี่ย ตัวแขนก็สองจังหวะ ตัวขาสองจังหวะนะครับ ตัวของเรียวกันสามารถยื่นออกมาได้ ตัวปืนก็มีการถืออะไรแบบปกติ สติกเกอร์ในส่วนของปืนเนี่ย ก็เป็นสองสีหลักๆก็คือสีขาวแล้วก็สีเทานะครับ ที่เห็นเป็นชิ้นสีน้ำเงินเนี่ย มันเป็นชิ้นของสติกเกอร์นะครับ ที่เอาไปปิดลงไปตามนั้น แล้วก็ชิ้นของไหล่เนี่ย ตัวไหล่เนี่ยมันขยับได้นะครับ ตรงนี้ นี่ไหล่ตรงนี้ขยับได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอถอดปีกดีกว่า เพื่อที่จะขยับดูง่ายๆอ่ะแล้วก็จะแยกชิ้นปีก คือการต่อเนี่ย ตัวนี้ผมต่อไปประมาณสามชั่วโมงนะฮะ ในเรื่องของชิ้นปีกเนี่ยน่าจะต่อนานสุดแหละนะสามชั่วโมง อ่า ตัวของโล่นะครับ จะมีอย่างนี้ แล้วก็จะมีชิ้นจอยเนี่ยสำหรับถือโล่ต่างหากนะครับ ชิ้นจอยตรงนี้นะครับ ขอเก็บเอาไว้อย่างนี้ ในเรื่องของปืนนะครับ ขอให้มันถือไว้ก่อนตรงนี้นะครับ ตัวปืนเนี่ยก็สามารถเก็บที่ด้านหลังนี่เพราะว่ามันมีจอยอยู่นะครับ นี่สามารถเก็บปืนอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ชิ้นของ beam saber เนี่ยจะอยู่ที่ข้างเอวทั้งสองชิ้นนะครับ ตัวหัวเนี่ยก็ยกขึ้นยกลงนะครับหมุนได้บิดได้ไปมานะฮะชิ้นของไหล่เนี่ยมันจะสามารถโยกออกมาข้างนอกเพิ่มขึ้นเห็นไหมจะเห็นว่าช่องว่างมันอย่างนี้เห็นไหมมันจะ ทำให้ระบบในการแบบ เอี้ยวหน้าเอี้ยวหลังอะได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ยกอย่างนี้ได้มากขึ้นนะครับ เราไม่ใช้แล้วก็ดันมันกลับเข้าไปนะครับ ตรงในส่วนของข้อศอกเนี่ยสองจังหวะพับชิดติดดีไซน์อย่างนี้เลยนะฮะนี่ แล้วก็จุดแกนหมุนอะไรเนี่ยก็เหมือน high grade ทั่วๆไปเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกมันไม่ได้มี พี ซี แล้วนะฮะ การก้มล่ะก้มนี่ถ้าดูจากด้านข้างนี่ก้มอย่างนี้เห็นไหม เงยนะฮะแล้วก็ ยกซ้ายยกขวา อย่างนี้ แล้วก็มีจุดหมุนที่ตรงช่วงเอวนะครับอย่างนี้ ชิ้นกระโปรงเนี่ยก็คือกระโปรงหน้าขยับได้นะครับแต่ว่าต้อง ตัดตรงจอยนะครับจอยคู่นะครับมันถึงจะขยับแยกได้นะครับคู่มือมีบอกอยู่นะครับในการตัด แล้วก็ในส่วนของกระโปรงข้างก็ขยับได้ไปมานะครับยกขึ้นยกลงเรียวกันเนี่ยก็คือดึงออกมาอย่างนี้ได้ตัวเดียวกันนะครับ และสามารถ เพิ่มระดับของเรียวกันนะครับในการดึงออกมาดึงมาอีกหนึ่ง step นะฮะ นี่ ตัวนี้ไม่ได้ตัดเส้นนะครับ แล้วก็แต่จริงๆมีความคิดที่อยากจะตัดอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็ในส่วนของช่วงขานะครับก็ ขยับได้หมดนะครับ สูงนะครับเตะตามนี้ ไปด้านหลังเนี่ยจะติดกระโปรงซึ่งกระโปรงหลังเนี่ยมันขยับไม่ได้นะฮะเป็นกระโปรงที่ฟิกบิดนะครับบิดได้รอบนะครับ ข้อขาเนี่ย สองจังหวะนะครับแล้วก็มีตรงชิ้นส่วนของกระบังเท้าเนี่ย ผมว่าเขาทำได้ดีกว่าไฮเกรดทั่วๆไปนะฮะเพราะมันเป็นสองชิ้นที่ประกบแบบด้านหน้าด้านหลังทำให้ มันไม่หลุดนะฮะเวลาเล่นนะครับมันไม่หลุด ตรงข้อเท้านะครับก็สามารถยกขึ้นยกลงนี้ได้คือต้องเข้าใจว่ามันเป็น Mobile Armor ด้วยนะครับการที่มันพับข้อเท้าสุดอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของตัวที่มันเป็น Mobile Armor นะครับถ้าใครเล่นพวกสายหุ่นที่มันแปลงร่างเป็นเครื่องบินได้เนี่ย มันก็จะอารมณ์นี้นะฮะไม่เกินไปกว่านี้นะครับข้อเท้าก็ ปิดได้ไปมาจุดขยับโดยรวมนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ถามว่าหวือหวาไหมก็บอกตรงๆว่าไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นพลาสเออไม่ใช่พลาสติกมันเป็น model kit ยุคใหม่ที่ไม่ได้พึ่งพาเรื่อง พี ซี แล้วความแข็งแรงทนทานมันก็เลยมีมากกว่าเดิมนะครับ ก็ คร่าวๆ ตามนี้ในส่วนของชิ้นโล่เนี่ยก็คือ แยกชิ้นสีมาอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้มีการติดสติกเกอร์อะไรใดๆเลยนะฮะสำหรับ ชิ้นโล่ก็จะมีรูตรงนี้นะครับสำหรับเปลี่ยนเป็น Mobile Armor แล้วก็ ชิ้นสีแดงตรงนี้นะครับสามารถเลื่อนนะครับในการแบบ เอามาติดเป็น Mobile Armor อีกเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วก็เลื่อนเก็บ ก็ค่อนข้างยากหน่อยนะอ่ะประมาณนี้ถ้าเราจะใช้ในการติดเป็น Mobile Armor เราก็แงะมันออกมา นี่ ตามนี้แล้วก็มันจะมีในการติดพวก Part Effect ถ้าไปดูในซีรีส์นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นอาวุธที่บินได้นะครับ ก็ กางออกมา นี่ ก็ใช้มือแงะตรงข้างล่างนะ มันจะมีจุดให้แงะกางออกมาอย่างนี้ แล้วก็ ติดตัว part effect นะฮะ ลงไปที่ ตัวปีกที่มันโผล่ออกมาตามนี้ part effect ปิดมันลงไป นี่ มันก็จะเป็นอาวุธที่บินนะครับ โจมตีได้ ก็ ใช้จอยเนี่ยแหละ ในการติดฐาน ใช้จอยติดลงไป ประมาณนี้ แล้วก็เอาไปติดเพื่อเป็นตัวยิงอ่ะนะฮะ นี่ ตามนี้เลย สำหรับโล่นะ ลูกเล่นของตัวโล่ สำหรับตัว backpack เนี่ยก็คือทำใหม่นะฮะ แล้วบอกเลยว่าสำหรับคนที่เล่นซีรีส์ของ Gundam Seed หรือชอบพวก Freedom Strike Freedom อะไรเงี้ย แพ็คเนี้ยมันจะต่างจากเดิมที่คุณเคยเห็นนะครับ แต่ว่าลูกเล่นในการ กางปีก แล้วก็กางเรียวกันมายิงอะไรเงี้ย มันก็ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็ในการประกบ หรือในการประกอบตัวแพ็คเนี่ย มันจะมีสองสีหลักก็คือสีน้ำเงินแล้วก็ตัวชิ้นของสีดำ ในการประกบเนี่ยมันจะเป็นการประกบแบบสลับฟันปลาก็คือซิกแซกนะครับ เพื่อที่จะให้มันยึดเกาะแล้วมันก็ค่อนข้างจะบางนะครับ นี่เห็นไหมมันไม่ใช่สองชิ้นแบบประกบแบบ snap fit นะ แต่มันเป็นการสลับฟันปลาให้มันยึดเกาะนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเหมือนตัว เครื่องบินนะครับ หัวยาน ไอชิ้นสองครั้งเนี่ย ก็ขยับได้ เดี๋ยวประกบคืนไปที่หุ่นนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนฟอร์มนะครับ เป็น Mobile Armor คือมันก็ง่ายๆ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเหมือนที่เราได้เห็นใน เอ่อ รูปโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย ก็ทรง ก็ทำให้มันตรงๆนะฮะ แล้วก็ บิดเท้าให้มันแบบเป็นเหมือนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย จริงๆความ จริงๆอ่ะถ้าคว่ำแค่นี้มันก็เหมือนแล้ว แต่ว่ามันจะมีตรงนี้ อ่า เงยหัวมันหน่อย เงย เงยหัวหุ่น แล้วก็ ดึงตรงเนี้ย ปึ๊บนะฮะ แล้วมันก็จะเข้าไปที่หัว เห็นไหม แล้วก็ล็อก เข้าไปที่ล็อก อ่า จริงๆอ่ะ แค่นี้เลยเว้ย แค่นี้เลย อ่า ยัง ยังไม่พอ เรามาเปิดตรงนี้เท้า นะฮะ เรามาเปิดตรงเท้า เอ้ย ตรงน่องด้านหลัง น่องเนี่ย กลาง นะฮะ กลาง นี่ กลางแล้วมันเป็นปีกขึ้นมา เห็นไหม แล้วมันยัง ตรงนี้ก็กลางด้วย อ่า นี่ ตรงหัว นะฮะ นี่ อ่ะ อย่างนี้ เห็นไหม แต่จริงๆอ่ะ มันก็ยังไม่จบ เพราะว่ามันจะต้องติดโล่นะฮะ นี่เราเปิดตรงโล่นี้ใช่ไหม เราก็เอาปืนน่ะไปประกบ อ่า นี่ เอาใช้ปืนประกบแนวนี้นะครับ แล้วก็ต้องใช้จอยตัวนี้ นี่ แต่เราเอาจอยมาติดที่ตัวหุ่นก่อนนะฮะ ก็คือเสียบเข้าไปที่ตูดตรงนี้นั่นเอง เสียบเข้าไป ตูด เอาจอยเสียบไปที่ตูดนะครับ ก็เราจะใช้ตรงเนี้ยที่มันจะมีรูนะครับ แล้วก็เดือยอันนี้เนี่ยประกบเข้าไป ปั๊บ นี่ ก็จะเป็นในร่างแบบ Mobile Armor จัดให้มันดีๆ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Mobile Armor ดูมุมนี้ แล้วก็ถ้าดูมุมนี้มันก็คือหุ่นยนต์เฉยๆ นะฮะ ดูมุมนี้มันก็คือหุ่นยนต์แบบ อย่างที่บอกมันไม่มีอะไรเลยก็คือแค่ดึงตรงเนี้ยปุ๊บครอบหัว แล้วก็เอาชิ้นโล่มาแปะที่ตรงนี้ กลายเป็น Mobile Armor เฉย <laughs> กลายเป็น Mobile Armor เฉยนะฮะ ฝืนนะฮะ บอกเลยว่าดีไซน์มันค่อนข้างจะฝืนนะฮะ ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ดีไซน์เนี้ยไม่ต้องทำก็ได้ ไม่จำเป็นเลยนะ นี่ แต่ถามว่า ก็ถือว่าเป็นการใส่ลูกเล่นมาของเล่นในราคาที่มันต้องแปดร้อยสี่สิบอะเนาะ ก็ใส่มาก็ ก็ดี แต่ว่าพูดในฐานะคนที่ได้ดูในรอบเปิดตัว Gundam Seed Freedom นะ เอ่อ สำหรับตัวนี้ร่างนี้โหมดนี้นะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ ในเนื้อเรื่องก็ไปดูแล้วกันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นเบอร์แรกของใน Seed Freedom บอกเลยว่ายังไงก็ต้องมีถ้าคุณจะเริ่ม คือถ้าเป็นแฟนเก่าๆ ยังไงคุณก็ต้องซื้อตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าทาง Bandai จะปล่อยตัวของ Mighty Strike Freedom มาแล้วก็เถอะ แต่นั้นมันก็ตั้งเดือนห้านะฮะ เอาเรามาจับตัวนี้ก่อนเพื่อเรียกความ ความ เอ่อ ความสนใจ ความ hype ของเรานะฮะ ก็คร่าวๆตามนี้ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลย ก็สำหรับ Rising Freedom ตัวนี้นะครับ โดยรวมนะครับ ความน่าสนใจนะฮะ ถ้าคุณเป็นแฟน Gundam Seed นะฮะ คุณควรซื้อนะครับ หรือถ้าคุณอยากจะหากันพลาดีๆสักตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวล่าสุดนะครับ ซึ่งใช้เทคโนโลยีที่ดีนะครับ ที่จะไม่มี พี ซี แล้วนะครับ ในการประกบรายละเอียดชิ้นส่วนนะครับ ก็ทำมาใหม่ทั้งหมดนะครับ ถึงแม้ราคามันค่อนข้างจะสูง ถ้าเอากันตรงๆนะ อีกนิดเดียว หรือไม่ใช่สิ ราคานี่มันเท่าเรียวเกรดไปแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันไม่มี พี ซี นะครับ แล้วก็มันมีโครงในบางส่วนนะครับ พร้อมกับลูกเล่นที่ให้มารวมถึงเทคโนโลยีที่เขาทำใหม่ล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับการทำโมเดลของทาง Bandai นะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ น่าค้นหา น่าทดลองเอามาต่อนะครับสำหรับมือใหม่นะ แต่ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้กันดั้มซีสคุณก็ควรมีอีกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของลวดลายนะครับ ก็อาจจะดูเรียบๆไปหน่อยนะครับ คู่สีก็เป็นคู่สีกันดั้มแหละนะครับ น้ำเงินขาวแดงอารมณ์ประมาณนี้นะครับ นี่ แต่โดยรวมนะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่า ต้องมีของมันต้องมี ลืมบอกไปว่า ทั้งตัวเนี่ยมันแยกสีมาอย่างดีเลยนะ อย่างเช่นตัวของเข่าเนี่ยก็แยกสีมานะ โดยปกติตรงนี้มันจะเป็นสติกเกอร์นะ แต่อันนี้คือเขาแยกสีมาให้แล้วนะครับ ก็ถือว่าทาง Bandai เอ่อเริ่มใส่ใจนะครับ แต่ราคาเนี่ย สูง อันนี้ถ้าพูดกันตรงๆคือราคาสูงแล้วก็ เดาเอานะ แนวโน้มนะครับ ของเล่นกันดั้มในยุคถัดๆไป หรือต่อจากนี้เนี่ย คิดว่าราคาพวกนี้น่าจะ standard แหละนะ น่าจะแพงขึ้นนะครับ อ่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรีวิว RISING FREEDOM GUNDAM พรุ่งนี้ หนังเข้าฉายแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันล่ะนะ โอเค ตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบไม่ชอบอย่างไร คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้ทราบด้วยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ และยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อคุณที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว โคตรเท่